ดูดูสะอาด หาดงามวาสุกรี สักขีวัดเก่า ภูเขาสลินดง คงวัฒนธรรม งามล้ำเมืองสาย ที่นี่ อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี ปลายด้ามขวานไทย ดินแดนที่ธรรมชาติ วัฒนธรรม และวิถีชีวิต หลอมรวมกันอย่างงดงาม เมืองเล็กริมทะเล และชุมชนอบอุ่น ที่ยังคงรักษาเสน่ห์แห่งพหุวัฒนธรรมไว้อย่างงดงาม ภายใต้การบริหารของนายวิรัตบุญจันทร์ นายอำเภอสายบุรี อำเภอสายบุรีมีพื้นที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ตารางกิโลเมตร มีประชากร ห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบเก้า คน หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสิบเก้า หลังคาเรือน มีอาณาเขตติดต่อกับพื้นที่ใกล้เคียงดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอปะนาเระจังหวัดปัตตานี ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานี และอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาส ทิศตะวันออกติดต่อกับอ่าวไทย และทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอมายอและอำเภอกะพ้อจังหวัดปัตตานี ปัจจุบัน อำเภอสายบุรีมีเขตการปกครอง สิบเอ็ด ตำบล หกสิบห้า หมู่บ้าน ยี่สิบ ชุมชน แปด องค์การบริหารส่วนตำบล หนึ่ง เทศบาลเมือง คือเทศบาลเมืองตะลุบัน และ หนึ่ง เทศบาลตำบล คือเทศบาลตำบลเตราะบอน เทศบาลตำบลเตราะบอน ศูนย์กลางการบริหารท้องถิ่นที่ดูแลคุณภาพชีวิตของประชาชนในตำบลเตราะบอนและตำบลทุ่งคล้า ภายใต้การนำของนายอัดฮา หะยีเจโว นายกเทศมนตรีตำบลเตราะบอน เทศบาลเตราะบอนมีพื้นที่ประมาณ สามสิบสี่ ตารางกิโลเมตร ลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบ มีภูเขา เหมาะแก่การเพาะปลูก ในบางพื้นที่เมื่อเกิดฝนตกหนัก ก่อให้เกิดสภาวะน้ำท่วมขัง และมีที่ราบสูงเขา อยู่ในเขตป่าสงวน มีประชากร เก้าพันแปดร้อยแปดสิบ คน นับถือศาสนาอิสลามร้อยละแปดสิบหก และศาสนาพุทธร้อยละสิบสี่ มีโรงเรียนประถมศึกษาจำนวน หก โรงเรียน โรงเรียนสอนศาสนาจำนวน สอง โรงเรียน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ห้า ศูนย์ และที่อ่านหนังสือพิมพ์ประจำหมู่บ้านจำนวน สิบสาม แห่ง ประชากรในเขตเทศบาลตำบลเตราะบอน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนา การเกษตร ค้าขาย และรับจ้างทั่วไป นอกจากนี้ ตำบลเตราะบอนยังเป็นตำบลที่มีความเจริญ ซึ่งมีทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สี่สิบสอง เป็นเส้นทางหลัก ทำให้มีการขยายกิจการ ร้านค้าตามแนวถนน และมีการเกษตร เพาะพันธุ์ยางพาราในพื้นที่ส่วนใหญ่ของตำบล มีอุตสาหกรรมขนาดเล็กที่ใช้วัตถุดิบทางการเกษตรเป็นสำคัญ ได้แก่ โรงทำขนม จากความคึกคักของเทศบาลตำบลเตราะบอน เส้นทางพาเราสู่ความเรียบง่ายและสงบ สู่ตำบลทุ่งคล้า ชุมชนอบอุ่น ท่ามกลางธรรมชาติ และวิถีชีวิตที่ผูกพันกันอย่างกลมกลืน ยินดีต้อนรับสู่ตำบลทุ่งคล้า อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี ตำบลทุ่งคล้า เดิมที ชาวบ้านที่มาหากินในตำบลนี้ ได้มาตั้งบ้านเรือนทำมาหากิน อยู่บริเวณที่ราบ บางส่วนเป็นที่ลุ่ม มีน้ำขบ และมีต้นคล้า ขึ้นอยู่เป็นจำนวนมาก ชาวบ้านได้ตั้งชื่อหมู่บ้านนี้ว่า บ้านทุ่งคล้า ซึ่งต่อมากลายเป็นชื่อของตำบล องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งคล้า ได้ยุบรวมกับเทศบาลตำบลเตราะบอน มีพื้นที่ เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบแปด ไร่ ทิศเหนือ จรดอำเภอปะนาเระ ทิศใต้ จรดตำบลเตราะบอน อำเภอสายบุรี ทิศตะวันออก จรดตำบลแป้น อำเภอสายบุรี และทิศตะวันตก จรดตำบลพิเทน อำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี ตำบลทุ่งคล้า มีลักษณะภูมิประเทศ เป็นบริเวณพื้นที่ราบและภูเขา ที่ราบประกอบอาชีพทำนา ที่เขาทำสวนยางพารา มะพร้าว และไม้ผลเศรษฐกิจอื่นๆ ภายใต้การนำของนายสะรี มะรอแม กำนันตำบลทุ่งคล้า และผู้ใหญ่บ้านสี่หมู่บ้านดังนี้ นายมะรอซีมูลอ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง ตำบลทุ่งคล้า นายรุสมานลีแต ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สอง ตำบลทุ่งคล้า นายอรรถพรวันทอง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สาม ตำบลทุ่งคล้า และนายอิทธิพลสังทองจีน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่ ตำบลทุ่งคล้า ตำบลทุ่งคล้าเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมอยู่ร่วมกันอย่างสันติ มีโรงสีข้าวประชารัฐหมู่ที่สามและหมู่ที่ห้า มีกองทุนหมู่บ้านและกองทุนกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตหมู่ที่สาม วิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่มะพร้าวหมู่ที่สาม และวิสาหกิจชุมชนกลุ่มปลูกพืชหลังฤดูทำนาบ้านพอเหมาะ ซึ่งเป็นข้าวพื้นเมืองบ้านพอเหมาะ มีแหล่งน้ำตามธรรมชาติ คืออ่างเก็บน้ำบ้านทุ่งคล้า ฝายทดน้ำบ้านพอเหมาะ และน้ำตกหินม้า มีสถานที่ราชการจำนวน หก แห่งประกอบด้วย โรงเรียนชุมชนบ้านทุ่งคล้า บุญเพชรประชานุสรณ์ โรงเรียนบ้านพอเหมาะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสาม โรงเรียนตาดีกา โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุ่งคล้า และที่ทำการสภาสันติสุขตำบล ความภาคภูมิใจและรางวัลที่ได้รับ รางวัลอันดับที่สาม แผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง ระดับภาค หมู่ที่สาม ตำบลทุ่งคล้า รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง วัดส่งเสริมสุขภาพ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับจังหวัด วัดเตราะปิง หมู่ที่สี่ ตำบลทุ่งคล้า รางวัลรองชนะเลิศ หมู่บ้านอยู่เย็นเป็นสุข ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับจังหวัด หมู่ที่หนึ่ง ตำบลทุ่งคล้า รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ชรบดีเด่น ระดับจังหวัด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมู่ที่สาม รางวัลชนะเลิศ การประกวดแปลงใหญ่ดีเด่น ระดับจังหวัด แปลงใหญ่มะพร้าว หมู่ที่สาม ตำบลทุ่งคล้า และรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับจังหวัด หมู่ที่สาม ตำบลทุ่งคล้า การพัฒนายังต้องอาศัยโครงสร้างพื้นฐานที่เพียงพอ น้ำประปา เรื่องพื้นฐานของทุกครัวเรือน และเป็นเรื่องที่ชุมชนให้ความสำคัญ เราจะพาไปพูดคุยกับนายกเทศมนตรีตำบลเตราะบอน และกำนันตำบลทุ่งคล้า ถึงสถานการณ์ปัญหาประปาหมู่บ้านในพื้นที่
เทศบาลตำบลเตราะบอนเนี่ยประกอบไปด้วยสองตำบล ซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ สามสิบสี่จุดสามสองห้า ตารางกิโลเมตร ซึ่งเป็นพื้นที่กว้างประกอบไปด้วยสองตำบล ทีนี้เทศบาลตำบลเตราะบอนของเราเนี่ยระยะเวลาที่ผ่านมาความเดือดร้อนของชาวบ้านก็คือเกี่ยวกับปัญหาเรื่องน้ำโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในช่วงเดือน ฤดูแล้งประมาณเดือนกุมภามีนาเมษาเนี่ย ของของทุกปี ซึ่งเป็นฤดูแล้งชาวบ้าน ขาดแคลนเรื่องน้ำเป็นอย่างมากในการ เพาะปลูกและก็ในการทำ ทำนานะครับ ทีนี้ผมอยากจะฝากถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบ หน่วยงานภาครัฐช่วยผลักดันเกี่ยวกับงบประมาณเรื่องน้ำประปาที่เราได้ดำเนินโครงการไปอย่าง หลายปีที่แล้ว ซึ่งงบประมาณตัวนี้ยังไม่ได้ผ่าน งบประมาณ ซึ่งเราก็ยังไม่สามารถดำเนินการเกี่ยวกับทำประปาโครงการของเทศบาลตำบลเตราะบอนของเราครับ
ทุ่งคล้าก็โดยมากแล้วจะทำอาชีพเกษตรกรรมนะครับ ก็คือเป็นเกษตรกร ไม่ว่าจะทำนาแล้วก็ ตัดยางนะครับก็ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่ที่ ปลูกผักนะครับ จะเป็นผักยกแคร่นะครับ แล้วก็ โดยมากแล้วเป็น ผักที่ปลอดสารพิษนะครับ จะเป็นออร์แกนิกนะครับ ก็คือจะไม่ใช้ ปุ๋ยเคมีนะครับ แล้วก็ไม่มีไม่ใช้ สารที่สารเคมีในการไล่แมลงครับจะใช้สารไล่แมลงที่ มีผลดีต่อสุขภาพนะครับแล้วก็ ปัญหานะครับสภาพปัญหาที่ตำบลทุ่งคล้าที่ประสบมาเนี่ยก็คือนานแล้วนะครับก็คือในเรื่องน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำ ทำการเกษตรนะครับก็ได้รับการแก้ไขจาก ชลประทานบ้างนะครับแล้วก็ที่เป็นปัญหาก็คือน้ำนะครับเวลาแล้งนะครับ ก็คือในฤดูแล้งเนี่ย น้ำประปาเนี่ยจะไม่พอนะครับ ครับซึ่งแต่ละพื้นที่เนี่ย แต่ละหมู่เนี่ยจะมีประปาซึ่งใช้ระยะเวลานานแล้วนะครับก็คือเป็นของโบราณแล้ว แล้วสภาพปัญหาตอนนี้ก็คือน้ำไม่พอใช้นะครับก็แต่ละหมู่เนี่ยจะประสบปัญหา โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในหมู่สองตำบลทุ่งคล้าครับก็คือต้องมีการ เอาน้ำมาให้นะครับทางเทศบาลเนี่ยก็คือเอาน้ำมาให้ทุกปีนะครับช่วงหน้าแล้งแล้วก็ที่หมู่สี่ทุ่งคล้าก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ของหมู่ห้าเนี่ยก็จะมีประปาแต่ระยะเวลาในการทำเนี่ยในการใช้เนี่ยมันนานมากแล้วสามสิบกว่าปีแล้วมันก็ย่อมเสื่อมเป็นเรื่องธรรมดา นะครับหมู่หนึ่งก็เหมือนกันหมู่สามก็เหมือนกันนะครับก็ปัญหาเรื่องน้ำเนี่ยก็คือ อยากที่จะให้ทางหน่วยงานภาครัฐนะครับมาช่วยแก้ไขนะครับ หน่อยนะครับเพราะว่า พวกเราเนี่ยต้องการอย่างยิ่งในการใช้น้ำนะครับ
ตำบลทุ่งคล้า อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี ตำบลเล็กๆ ที่โอบล้อมด้วยธรรมชาติ หลอมรวมวัฒนธรรม วิถีชีวิต และหัวใจของผู้คนไว้อย่างงดงาม ที่นี่อาจไม่ใช่แค่ทางผ่าน แต่คือปลายทางของความเรียบง่าย อบอุ่น และความสุขที่รอให้ทุกท่านมาสัมผัสด้วยตัวเอง